สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DSD ทักษะดี มีงานทำค่ะ การศึกษาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นใบเบิกทางในการเข้าทำงาน ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยของเรา มีนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับเป็นจำนวนมาก เนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจน และมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่ตลาดแรงงาน ในฐานะแรงงานไร้ฝีมือ เพื่อหารายได้ในการช่วยเหลือครอบครัว กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จึงได้จัดโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ เพื่อจัดฝึกอบรมหลักสูตรเตรียมเข้าทำงาน โดยมุ่งเน้นการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ ให้แก่น้องๆที่ไม่ได้เรียนต่อ ให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะฝีมือ และเตรียมความพร้อมด้านจรรยาบรรณในวิชาชีพก่อนเข้าสู่กระบวนการทำงาน เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าสู่ตลาดแรงงาน ในฐานะแรงงานฝีมือ และสร้างโอกาสในการทำงานต่อไปค่ะ เดี๋ยวเอจะพาไปดูกันว่าน้องๆที่ผ่านการฝึกอบรม หลักสูตรเตรียมเข้าทำงาน เขาได้รับโอกาสในการทำงานที่ไหนและทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ มีเออยู่ที่บริษัทเบนซ์ช่างป้อมออโต้สวิตจำกัด ซึ่งวันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบรรยากาศการทำงานของผู้ที่ผ่านการฝึกอบรม หลักสูตรเตรียมเข้าทำงานและประสบความสำเร็จคือการได้งานทำค่ะ และตอนนี้นะคะเออยู่กับคุณชัยนรงค์ชื่นแช่ม กรรมการผู้จัดการบริษัทเบนซ์ช่างป้อมออโต้สวิตจำกัด และน้องอนันต์เพียรหาผลค่ะ ผู้ผ่านการฝึกอบรม โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ นักเรียนที่ไม่ได้ศึกษาต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมถึงรับน้องที่ผ่านการฝึกอบรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเข้ามาฝึกงานคะ
ครับ ผมเชื่อว่าน้องๆที่ เข้ามาฝึกงานหรือเรียนทางด้านนี้โดยตรงเนี่ย เจตนาก็คืออยากหาอาชีพ หางาน
ค่ะ
นะครับ หลังจากจบแล้วเรียนแล้วทำงานได้มีรายได้นะครับเป็นของตัวเองได้ช่วยเหลือครอบครัว
ค่ะ
นะครับบางครอบครัวเนี่ยอาจจะสบายอยู่แล้วบางครอบครัวอาจจะลำบากแต่ถ้าน้องได้มีงานทำมีเงินเดือนเป็นกิจลักษณะได้รายได้ทุกเดือน
ค่ะ
นะครับก็เชื่อว่าครอบครัวเขาน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ
น้องเนี่ยค่ะที่ผ่านการฝึกอบรมจากกรมของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
มาปฏิบัติงานจริงแล้วเนี่ย คือน้องเขาทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าให้คะแนนนะครับผมถือว่าดีถึงดีมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าน้องขยันมาก
อืมค่ะ
นะครับด้วยนิสัยส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นคนที่กระตือรือร้นอยู่แล้วนะครับเราถ่ายทอดอะไรไปเขาก็รับหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ยัง จุนเจือความรู้กับเด็กรุ่นใหม่ๆที่มีรุ่นน้องมาฝึกงานจากทางอื่นนะครับน้องก็สามารถเทรนนะครับจนเด็กเหล่านั้นเนี่ยก็เติบโตแล้วก็มีความรู้ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ช่วยบอกกับเรานิดนึงค่ะว่าน้องๆเนี่ยที่ต้องการอยากจะมาฝึกงานหรือว่าอยากมาทำงานกับบริษัทเนี้ยค่ะ น้องจะต้องมีทักษะหรือว่าความเชี่ยวชาญด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เก่งมากเก่งน้อยไม่สำคัญ
ค่ะ
นะครับผมผมเชื่อว่า คนที่อยากจะมาฝึกหรือจะเข้ามาฝึกเนี่ยเราอยากให้เป็นคนที่ต้องการจะเรียนรู้จริงๆนะครับอยากเรียนรู้เอาประสบการณ์ไปหาอาชีพจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะตั้งใจเองพอตั้งใจปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้ความรู้จริงๆซึ่งตรงนั้นน่ะมันจะต่อยอดให้ตัวเขาเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้ครับ
ค่ะ น้องฝึกอบรมหลักสูตรอะไรมาคะ
ช่างยนต์
ช่างยนต์ใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึงเลือกฝึกช่างยนต์
ด้วยความชอบครับผมความชอบ
อือฮึ
ในช่างครับผม
ค่ะ
แล้วก็อยากได้ความรู้ครับผมความรู้
ค่ะ
เพื่อพัฒนาอาชีพ
อ่ะแล้วน้องอ่ะฝึกนานแค่ไหนคะ
ฝึกทั้งหมดอยู่ที่พัฒนาฝีมือแรงงานชัยภูมิหกเดือนครับผม
อ๋อ ฝึกหกเดือน แล้วทำไมถึงเลือกเข้ามาฝึกงานที่กรุงเทพ
อยากได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมครับผม
ค่ะ
เพื่อพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวกระโดดครับผม
ค่ะ แล้วอ่าระหว่างที่ฝึกงานกับทำงานจริง ตอนนี้น้องทำงานจริงแล้วเนาะก็คือมันเหมือนกันหรือต่างกันยังไงคะ
ครับผม ก็ไม่ค่อยต่างกันมากครับผม
ค่ะ ที่ที่อบรมมาค่ะ น้องสามารถนำทักษะหรือความรู้จากการฝึกอบรมเนี่ยมาใช้ในการทำงานจริงได้ไหม
ใช้ในงานจริงได้ครับผม เป็นบางส่วนครับผม
เป็นบางส่วนอ๋อมีทักษะด้านไหนบ้างที่อยากจะให้เราสอนเพิ่มเติมสำหรับน้องๆที่เข้ามาฝึกอบรมในหลักสูตรนี้อะค่ะ
ครับ พวกภาษาครับผม
อืม
ถ้าเป็นพวกรถพวกนี้จะต้องใช้ภาษาครับผมภาษาที่ต้องมีเพิ่มเติมครับผม
ก็คือศัพท์ภาษาอังกฤษทางด้าน
ใช่ภาษาอังกฤษใช่ครับผม
ช่างใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ โอเค
ครับผม
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ป้อมมากๆเลยค่ะ ที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับยินดีครับ
ก็เดี๋ยวเอจะรบกวนขอให้พี่ป้อมพาชมบรรยากาศการทำงานของที่นี่สักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเอ๊ขออนุญาตสอบถามค่ะว่าบริษัทพี่ปองทำไมถึงรับเด็กที่ผ่านการฝึกอบรมเข้าทำงานคะ
จากที่ทางบริษัทเราได้รับความเอื้อเฟื้อจาก ครูฝึกอบรมจากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน เราเห็นว่า ถ้าเด็ก พนักงานของเราได้รับการฝึกอบรมมามีทักษะที่เพิ่มขึ้น เห็นโอกาสอย่างดีแล้วก็จะได้ช่วยทางน้องเขา ที่ ไม่สามารถที่จะไปบรรจุงานทั่วไปในโรงงานอุตสาหกรรม ในนิคมได้เพราะอายุน้องเขายังไม่ถึง
ค่ะ
เราก็ดีกว่าให้เขาไป ไปเล่ร่อนแล้ว เขาได้รับการฝึกอบรมเพิ่มทักษะมาจาก ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานแล้วนี่เราตระหนักดีว่าเขาต้องมีความ มีความสามารถพอและจากที่รับเข้ามา เห็นแล้ว เขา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 ทำได้ เขาทำได้ครับ
ค่ะ ก็คืออ่า น้องที่ผ่านการฝึกอบรมมาเนี่ยแล้วมาปฏิบัติงานจริงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ได้ครับใช้ได้เพราะว่าบอกเขาว่าคุณฝึกมาคุณต้องเอาทักษะมา แต่ไม่จำเป็นต้องคุณจะต้องทำตามที่คุณฝึก แต่คุณจะต้องทำให้ได้ที่เรามอบหมายงานให้เช่นเขาฝึกเกี่ยวกับ เดินสายไฟเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าภายในอาคารแต่เราอาจจะมีไฟฟ้าภายนอกอาคารเราอาจจะมีเพราะเพราะเราจะให้เขาทำงานเรื่อง maintenance เขาสามารถจะ เชื่อมเหล็กได้สามารถจะทำงานอย่างอื่นที่เรามอบหมายให้ได้โดยที่มีหัวหน้างานเขาควบคุม เขาทำได้เขาทำได้ครับ
ค่ะ ค่ะก็
ก็ต้องขอบคุณทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานที่ อบรมที่ เพาะบ่มให้เขามีความสามารถ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีอะไรบ้างที่อยากให้เราเนี่ยฝึกเพิ่มทักษะให้น้องๆเพิ่มเติม นอกเหนือจากจากที่ฝึกอบรมมาค่ะ
อันนี้ทางทางศูนย์ทางศูนย์ในฝึกอบรมน่าจะมีทุกแทบทุกสาขาแล้วก็
ค่ะ
จากที่เรารับเข้ามานี่คือ เราต้องการต้องการทางไงช่างไฟฟ้า
ค่ะ
แม้ทั้งช่างไฟฟ้ากำลังช่างไฟฟ้า ส่วนมากเลยโรงงานเราต้องเป็นช่างไฟฟ้ากำลังเพราะมันจะมีพวกมอเตอร์พวกอะไรอะไรเยอะอันนี้เขาเกี่ยวกับไฟฟ้ากำลังต่อไปเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ทางศูนย์ฝึก มีการฝึกอบรมเรื่องไฟฟ้ากำลัง เพราะถ้าถ้าฝึกไฟฟ้ากำลังเนี่ยเขาสามารถเข้าไปทำงานต่อยอดในนิคมอุตสาหกรรมได้
ค่ะ
เพราะนิคมอุตสาหกรรมทั่วไปมันจะต้องใช้ไฟฟ้ากำลังเยอะกว่าไฟฟ้าภายในอาคาร
ทำไมถึงเลือกมาฝึกงานกับบริษัทนี้คะ
ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานส่งมาฝึกที่นี่ครับ แล้วก็ที่นี่เปิดรับเด็กฝึกงานครับ เลยมาฝึกครับ
ค่ะ แล้วระหว่างที่ฝึกงานเนี่ยค่ะทางบริษัทให้น้องทำอะไรบ้าง
ก็มีเดินไฟในโกดังครับ แล้วก็เชื่อมรางไฟอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะหลังจากที่ฝึกอบรมมาเนี่ยน้องสามารถนำมาใช้จริงในการฝึกงานหรือทำงานได้ไหมคะ
ใช้ได้ครับ
ค่ะก็เห็นว่าหลังจากจบการฝึกแล้วเนี่ยทางบริษัทรับน้องเข้าทำงานด้วยมีอะไรที่ทางบริษัทเนี่ยสอนเพิ่มเติมให้น้องบ้าง
เชื่อมรางไฟครับมีแล้วก็เดินสายไฟ
อืม ก็คือที่น้องฝึกอบรมมาสามารถนำมาใช้ในการทำงานได้เลยถูกต้องไหมคะ
ครับ
แล้วระหว่างที่ฝึกงานกับที่มาทำงานจริงๆค่ะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็แตกต่างกันครับตอนฝึกเรียนแต่ทฤษฎีครับปฏิบัติไม่ค่อยได้ปฏิบัติ
ค่ะ
พอมาทำงานจริงก็ได้ปฏิบัติมากกว่าครับ
ค่ะก็คือนำความรู้ที่ได้ฝึกอบรมมาใช้ในการทำงานจริงได้
ครับ
ค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้น้องเต้ยค่ะฝากถึงน้องๆที่กำลังสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
ก็มาสมัครได้เลยครับที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ แล้วทำงานที่นี่ก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆครับ แล้วก็ได้งานทำครับ ได้มีเงินใช้ครับ
ก็คนที่อยู่บ้านที่เรียนจบแล้วยังไม่รู้จะทำอะไรก็มาฝึกเรียนมาฝึกหาความรู้ที่กรมพัฒนาฝีมือได้ครับแล้วก็สามารถมาหางานได้ครับก็คนที่อยู่บ้านว่างๆก็มาฝึกที่กรมพัฒนาฝีมือได้ครับจะได้มีงานมีเงินเดือนเหมือนพวกเราสองคนครับต้องขอขอบคุณเฮียปอครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาทำงานที่นี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ป๊อกน้องยิ้มและน้องเต้ยมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าประกอบอาชีพอิสระครับ ผมคือว่าผมอยากหาประสบการณ์นะครับ ตามหน้างานหลาย ๆ ที่ครับ แล้วก็แบบว่าอยากรู้งานแต่ละหน้างานนี่ครับ มันไม่เหมือนกันความยากง่ายมันก็ต่างกันไปอะครับเนี่ยครับหาคือว่าขอหาประสบการณ์อีกหน่อยครับใช่ครับมีมีแล้วครับ
กี่บริษัทครับที่มัน
สองสองสองบริษัทครับ
แต่เรายังไม่ได้
ครับยังไม่ตัดสินใจครับเพราะว่ายังขอหาประสบการณ์อีกหน่อยครับ
เห็นไหมคะว่าการมีความรู้ความสามารถและทักษะฝีมือก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพทำให้มีรายได้ และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งในภารกิจของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สถาบัน และสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศ หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สี่ ค่ะสำหรับ อี พี นี้เอ๊ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ